สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังหลาย ๆ ท่านน่าจะเคยเห็นนะคะ เครื่องหมาย XD ข้าง ๆ ชื่อหุ้น เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ และทำไมบางทีเราก็ดูแล้วนะว่าหุ้นตัวนี้จ่ายปันผล แต่พอซื้อปุ๊บ อ้าว ไม่ได้ซะงั้น วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ มาเจาะลึกจากข้อมูลที่เรามีกันนะคะ
สวัสดีครับ ใช่เลยครับ เรื่อง XD นี่เป็นคำถามยอดฮิตเหมือนกันนะ โดยเฉพาะคนที่สนใจหุ้นปันผล เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรทำงานยังไงกันแน่
เริ่มตรงตัวย่อเลยค่ะ XD นี่มันย่อมาจากอะไรคะ แล้วมันเกี่ยวกับการได้หรือไม่ได้ปันผลยังไงเอ่ย
ครับ ตัว X เนี่ยมันมาจากคำว่า exclude ครับ ถ้าแปลตรงๆก็คือไม่รวม แต่ถ้าให้เข้าใจง่ายๆ สไตล์เราๆ ก็คืออดนั่นแหละครับ
อด
ใช่ครับ อดได้ปันผล ถ้าเราไปซื้อหุ้นเอาวันที่มันขึ้นเครื่องหมาย XD พอดี
อ๋อ
อยากได้ปันผลรอบนั้นใช่ไหมครับ ต้องซื้ออย่างช้าที่สุดเลยนะ คือวันทำการก่อนวันที่หุ้นจะขึ้น XD ครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ประเด็นอดนี่สำคัญมาก แสดงว่าต่อให้เรารู้ว่าเขาจะจ่ายปันผล แต่ถ้าเราเพิ่งมาซื้อวัน XD ก็คือ อด อดเลยว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับ อดเลย เพราะสิทธิ์ในการรับปันผลเนี่ยเขาจะดูว่าใครมีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นณวันปิดสมุดทะเบียน ซึ่งมันคือก่อนวัน XD
แล้วถ้าเรามีหุ้นอยู่แล้วล่ะคะ แต่ว่าเราขายตอนเช้าของวันขึ้น XD พอดี อันนี้ยังไงคะ
คำถามดีครับ ถ้าเรามีหุ้นมาก่อนแล้วนะครับ ก่อนวัน XD เนี่ย ถึงแม้เราจะขายตอนเช้าวัน XD เลย เราก็ยังได้สิทธิ์รับเงินปันผลอยู่ครับ
อ๋อ
เพราะชื่อเราอยู่ในระบบไปแล้วณวันก่อนหน้า คนที่อดก็คือคนที่เพิ่งเข้ามาซื้อในวัน XD นั่นเอง
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้อีกเรื่องที่คนมักจะสังเกตกัน คือพอหุ้นขึ้น XD ปุ๊บ ราคาเปิดตอนเช้าทำไมมันมักจะร่วงลงมาคะ
อันนี้เป็นนกลไกปกติของตลาดเลยครับ ไม่ต้องตกใจ คือเหมือนกับว่ามูลค่าของเงินปันผลที่บริษัทกำลังจะจ่ายออกไปเนี่ย มันถูกหักหรือถูกแยกออกจากราคาหุ้นไปแล้วตามทฤษฎี ราคาหุ้นมันก็เลยมักจะปรับลดลงมาประมาณเท่าๆกับจำนวนเงินปันผลต่อหุ้นที่เขาประกาศจ่ายนั่นแหละครับ
อ๋อ มันสะท้อนว่ามูลค่าส่วนนั้นมันถูกส่งไปเป็นปันผลแล้วนั่นเอง
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
น่าสนใจค่ะ แล้วทีนี้ถ้ามองในมุมลงทุน ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยมีพูดถึงเรื่องจังหวะเข้าซื้อหุ้นปันผลไหมคะว่าช่วงไหนอาจจะดี
มีครับ มีข้อมูลบางส่วนที่ชี้ไปในแนวทางนั้นเหมือนกันนะครับ คือมีงานวิจัยบางชิ้นเขาบอกว่าการซื้อหุ้นก่อนวัน XD สักประมาณ 3 เดือน
3 เดือนเลยเหรอคะ
ครับ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจ เพราะว่าราคามันอาจจะค่อยๆ ปรับตัวขึ้นมาระดับหนึ่งก่อนวัน XD อยู่แล้ว พอถึงวัน XD ราคาปรับลงจากการจ่ายปันผล ก็อาจจะยังทำให้พอร์ตเราไม่ติดลบมากนัก หรืออาจจะยังบวกอยู่
อืม
แต่ต้องย้ำนะครับว่าอันนี้ไม่ใช่สูตรสำเร็จตายตัวเสมอไปนะ ขึ้นอยู่กับหุ้นแต่ละตัว แล้วก็สภาพตลาดตอนนั้นด้วยครับ
ค่ะ ก็เป็นแค่แนวทางหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ แล้วมีหุ้นลักษณะไหนไหมคะ ที่แบบว่าข้อมูลเตือนว่าเอ้ยต้องระวังนะ จ่ายปันผลสูงก็จริง แต่หลัง XD ราคาอาจจะลงยาวเลย
มีครับ มีอยู่ 2 แบบหลักๆ ที่ควรพิจารณาเป็นพิเศษเลย 1 คือหุ้นที่จ่ายปันผลสูงๆ เพราะว่ามีกำไรพิเศษเข้ามาเป็นครั้งคราว
อ๋อ ไม่ใช่กำไรปกติ
ใช่ครับ ไม่ใช่กำไรจากการดำเนินงานหลัก ซึ่งกำไรพิเศษเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นอีกในงวดต่อๆไป พอหมดกำไรพิเศษ ปันผลก็อาจจะลดลง ราคาก็อาจจะไม่ฟื้น 2 คือหุ้นของบริษัทที่ดูเหมือนว่าธุรกิจหลักเขาอาจจะไม่ได้เติบโตแล้ว หรืออาจจะเริ่มถดถอย
อืม
พอจ่ายปันผลปุ๊บราคาลงตามกลไก แต่ด้วยพื้นฐานที่ไม่โตแล้วเนี่ย อาจจะต้องรอนานมาก หรือราคาอาจจะไม่กลับไปที่เดิมเลยก็ได้ครับ
ฟังดูแล้วก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ และอีกกรณีหนึ่งค่ะ ที่บางทีบริษัทไม่ได้จ่ายเป็นเงินสด แต่บอกว่าจ่ายปันผลเป็นหุ้น อันนี้มันต่างกันยังไงคะ
อ๋อ ครับ การจ่ายปันผลเป็นหุ้นหรือ stock dividend เนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นเวลาที่บริษัทอยากจะเก็บเงินสดเอาไว้
เก็บเงินสดไว้
ใช่ครับ อาจจะอยากเก็บไว้ลงทุนต่อขยายกิจการ หรืออะไรก็แล้วแต่ ก็เลยให้เป็นหุ้นเพิ่มแก่ผู้ถือหุ้นแทนเงินสด
แล้วผลกระทบกับเราคือยังไงคะ
ผลกระทบก็คือจำนวนหุ้นทั้งหมดในตลาดมันเพิ่มขึ้น พอมันเพิ่มขึ้นเนี่ยกำไรต่อหุ้นหรือ EPS earning per share มันก็อาจจะลดลงได้ เพราะตัวหารมันเยอะขึ้น
อ๋อ
สิ่งสำคัญเลยคือ เราต้องประเมินต่อว่าไอ้เงินสดที่บริษัทเก็บไว้เนี่ยเขาจะเอาไปสร้างการเติบโตในอนาคตได้ดีแค่ไหน ถ้าเขาเอาไปลงทุนแล้วมันงอกเงยได้มากกว่าจำนวนหุ้นที่เพิ่มขึ้น อันนี้ก็ถือว่าดีในระยะยาวครับ มันเหมือนบริษัทบอกว่าขอเก็บเงินสดไว้ทำธุรกิจให้โตนะ เดี๋ยวคุณก็ได้หุ้นเพิ่มเป็นการตอบแทน
เข้าใจแล้วค่ะ ต้องมองยาวๆเลยนะคะทีนี้ งั้นสรุปแล้วถ้าเราจะเลือกหุ้นปันผลแบบจริงจัง ข้อมูลชี้ว่าหัวใจสำคัญคืออะไรคะ ดูแค่ปันผลสูงๆอย่างเดียวไม่น่าจะพอใช่ไหมคะ
ไม่พอแน่นอนครับ อันนั้นอาจจะเป็นกับดักได้เลย หัวใจสำคัญจริง ๆ คือต้องดูความสมดุลครับ ระหว่างการเติบโตของกิจการกับเงินปันผลที่เราได้รับ
ความสมดุล
ใช่ครับ ต้องมองหาบริษัทที่มีผลประกอบการสม่ำเสมอ อาจจะดูจากพวกค่า ROE ROA ที่มันดีแล้วก็ค่อนข้างคงที่ ไม่ใช่ผันผวนมากๆ แล้วก็กำไรที่ได้ควรจะมาจากการดำเนินงานปกติของธุรกิจ ไม่ใช่กำไรพิเศษที่มามาหายหายๆอย่างที่คุยกันไป
ค่ะ
และที่สำคัญมาก ๆ อีกจุดนะครับ คืองบกระแสเงินสดจากการดำเนินงานต้องเป็นบวก
กระแสเงินสด
ใช่ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆ เหมือนเราทำธุรกิจ ถ้าเราต้องไปกู้เงินมาจ่ายเงินเดือนพนักงานทุก ๆ เดือนเนี่ย มันก็ไม่น่าจะยั่งยืนใช่ไหมครับ
จริงค่ะ
การจ่ายปันผลก็คล้ายกันครับ ควรจะมาจากเงินสดที่บริษัทหามาได้จริง ๆ จากการทำธุรกิจ ไม่ใช่ว่าไปกู้เงินมาเพื่อจ่ายปันผล อันเนี้ยไม่ยั่งยืนในระยะยาวแน่นอนครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ต้องดูให้ลึกถึงที่มาของเงินจริง ๆ แล้วถ้าบางท่านอาจจะไม่สะดวกเลือกหุ้นเอง หรืออยากกระจายความเสี่ยงมากกว่านี้ มีทางเลือกอื่นแนะนำไหมคะ จากข้อมูลที่เรามี
มีครับ การลงทุนผ่านกองทุนรวมก็เป็นทางเลือกที่ดีมากทางหนึ่งเลยครับ อย่างเช่น อาจจะมองหากองทุนที่เขาออกแบบมาเพื่อลงทุนในหุ้นที่มีทั้งการเติบโตและจ่ายปันผลดี ในภูมิภาคที่มีศักยภาพ เช่นอาเซียน พวกนี้เขาอาจจะผสมผสานหุ้นโตเร็วๆหน่อยอย่างในเวียดนาม กับหุ้นคุณค่าที่ปันผลสม่ำเสมอในไทยแบบนี้ครับ
อ๋อ มีผสมกัน
ใช่ครับ หรืออาจจะเป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ หรือพวก REITs ที่โดยธรรมชาติแล้วมักจะจ่ายปันผลค่อนข้างสม่ำเสมอ ก็ช่วยลดความผันผวนของพอร์ตโดยรวมได้ครับ
เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่อง XD กับหุ้นปันผลกันไปหลายมุมเลยนะคะ ตั้งแต่ความหมายผลกระทบต่อราคา จังหวะลงทุน ข้อควรระวัง หลักการเลือกจนถึงทางเลือกอย่างกองทุนรวม
ครับ เรียกว่าครบถ้วนพอสมควรเลย การวิเคราะห์หุ้นปันผลเนี่ยต้องมองรอบด้านจริง ๆ นะครับ ทั้งเรื่องการเติบโต ความสม่ำเสมอ และก็ความมั่นคงทางการเงินของบริษัทด้วย มันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ในการลงทุนเลยก็ว่าได้
ใช่เลยค่ะ
คำถามทิ้งท้ายที่ผมว่าน่าสนใจและก็อยากชวนให้คิดต่อกันก็คือ มีหุ้นปันผลตัวไหนบ้างนะ ที่นอกเหนือจากจะจ่ายปันผลได้ดีสม่ำเสมอแล้วเนี่ย มันยังมีเรื่องราวการเติบโตหรือ story ที่น่าตื่นเต้นซ่อนอยู่เบื้องหลัง ให้เราได้ไปค้นหาต่อกันอีกบ้าง อันนี้น่าสนุกครับ